ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
คนไทยร้องเรียนนะโอ้โหคนดูกว่า3 ล้านวิวใน TikTok นะ นะครับ ต่างด้าวต่างชาติมาเปิดเพลงในสวนเบญจกิติแล้วก็ดูดบุหรี่กันอย่างไม่เกรงกลัว นี่ไง นะไอ้พวกสสพรรคประชาชนพม่าทั้งหลาย นะ เนี่ย นะครับเขาบอกว่าผู้ใช้ TikTok เขาบอกเฮ้ยไม่เคยเจอเลยแบบเนี้ยไม่เคยเจอนะ โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเจอนี่แหละนะต่างด้าวนะ พม่านะ มาเปิดเพลงเต้นกันโอ้โหเสียงดังหนวกหูวุ่นวาย นะแล้วก็ดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยวัยรุ่นโอ้โหดูมีเขาเรียกว่าพฤติกรรมที่น่ากลัวมากเลยนะครับ นะแล้วก็ไม่สนใจใครเลยนี่ดูไว้ ไอ้พรรคประชาชนพม่าเนี่ยดูไว้ นะที่บอกอะไรนะ เราต้องให้เข้ามาดูแลเขาดีนะ เนี่ยครับ พรรคส้มเนี่ยพรรคส้ม เลือกกันมาทั้งกทมเนี่ยมาดูไว้ <laughs> ได้กลิ่นความเจริญไหม นะ ต้องให้ไอ้สสพรรคส้มมาจัดการเพราะว่าไอ้สสพรรคส้มนี่ได้มาทั้งกทมเลยทีเดียว นะนี่ถ้าเกิดว่าไอ้สสพรรคส้มได้เป็น รัฐบาลนะครับก็ลองคิดดูแล้วกันว่า คนพม่าพวกนี้เขาจะไอ้นี่ขนาดไหน จะเต็มบ้านเต็มเมืองขนาดไหนนโยบายก็ไม่ได้หาเสียงไว้นะไอ้นโยบายที่จะให้ ต่างด้าวมาถูกกฎหมายอะไรเนี่ยนะก็ไม่ได้หาเสียงนะตอนหาเสียงอ่ะ แต่พอเวลามาทำจริงนี่เป็นไงโอ้โห สงสารต่างด้าวร้องไห้ซิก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 นะ ต้องให้ต่างด้าวนะเราต้องเก็บเงินภาษีกับต่างด้าวต้องให้ต่างด้าวมาลงทะเบียน เป็นไงล่ะ นะครับ เนี่ยคนพวกนี้เขาไม่ค่อยรู้เขาเรียกว่าอะไรกฎกติกาสังคมหรอก นะ การคนไทยเนี่ยอยู่กันยังไงเนี่ยนะคนพวกนี้เขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราว เขามาจากเขาเรียกว่าอะไรสังคมการศึกษาเขามันไม่เหมือนประเทศไทย เขารู้จักมันไม่เขาไม่รู้จักมารยาทไง นะครับคนไทยเนี่ยนะเขามีมารยาทกันแต่คนพวกนี้เขาไม่ค่อยได้เรียนรู้กันมารยาทในการอยู่กันร่วมกันกับสังคม ในการเข้าสังคม ต้องให้ไปนั่งอยู่หน้าบ้านในพวกพรรคส้ม นะครับต้องให้มันไปชุมนุมอยู่บ้านพรรคส้มนะ ต้องให้มันไปชุมอยู่นั่นไอ้บริษัทธนาธรนั่นนะ นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ให้ผู้ว่าชัชชาติเขามาดูก็แล้วกัน นะ ให้เจ้าหน้าที่เขาไปดูก็แล้วกัน ให้ไปจัดการ นะครับ โอ้ นะ นี่ถ้าปล่อยให้พรรคส้มครองบ้านครองเมืองจะขนาดไหน นะ นะครับส่วนไอ้พรรคส้มนี่ก็ตัวดูดเหมือนกันนะ ไอ้สสไอ้แก้วตาก็ไปนั่งดูดอะไร อยู่ในสภาอยู่ก็ยังไม่เห็นมาชี้แจงเลยตอนเนี้ย นะก็พอๆกันเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าไอ้พรรคนี้นะ ให้มันได้ถ้าคนพวกนี้ได้สัญชาติไทยขึ้นมานะรับรองมันต้องเลือกพรรคส้มแน่นอน นะก็ไม่แปลกที่มันจะหาเสียงไอ้พรรค ต่างด้าวพรรคพม่าพวกนี้ นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ